ลินค่ะ
ปอยค่ะ
วันนี้นะคะลินก็จะมาบอกว่าลินเนี่ยทำแก้หน้าอกนะพี่ปอยของ Barbie Breast นั่นเอง
เฮ้ยเป็นยังไงวะพี่เบส
Barbie Breast ก็คือเราอะร่างชะนีอยู่แล้วใช่ไหมแต่นมอะซิลิโคนอะดันไม่เป็นชะนีไง
อ่า
เราก็เลยแก้เพื่อให้เขาชิดขึ้นแล้วก็ทำให้หน้าอกเนี่ยหย่อนคล้อยตามแบบสรีระของผู้หญิงมากขึ้นแล้วของเธอแก้แบบไหน
Lady Breast
Lady Breast คือยังไง
ก็เหมือนนมผู้หญิงแต่อยู่ในร่างฉันคุณหมอทำให้
ก๊อปกันเหรอ
กอบกันก็จะเหมือนปะเออ
เหมือนด้วยนะ
<laughs> นี่แล้วเธอทำมากี่วันแล้ว
ของลิน14
แต่ฉันเดือนหนึ่งนะเธอนิ่มมาก
ยังไม่ได้ถามเลยยังไม่ได้เข้าสคริปต์เลยเมื่อกี้เออ <laughs> แซวจะใช้งานยังถือว่าใช้งานยังนิ่มมา
หรอ เล่าให้ฟัง <laughs> ถูกนะ อุ้ยตั้งแต่กี่วันอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ล้อเล่นเอาเป็นว่านิ่มอ่ะมีความรู้สึกเหรอไม่เจ็บของลินเจ็บไหม
คือของลินเป็นคนขี้เจ็บอยู่แล้วทั้งๆที่เขาไม่ได้เจ็บอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่นี่งงมากหลายตัวนี่แก้ด้วยนะแก้ก็คือไม่เจ็บ
ตกใจตกใจ มันก็แก้
แต่มันเจ็บน้อยกว่าที่เราทำครั้งแรกกันไหม
ที่เขาอยู่เลย สุดแต่ที่จะแบบขออวยเลยนะอย่างหนึ่งคือลินมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแผลด้วยพี่ปอย
อืม
คือแผลเก่าที่ทำมาเนี่ยมันยาวมากอะแต่ถามคุณหมอแล้วคุณหมอลินบอกว่าไม่ต้องกรีดให้ตามนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเลเซอร์เก็บเขาก็กรีดตามเทคนิคของคุณหมอแหละนิดเดียวแล้วแผลนี่คมกริบเย็บสวยฉันเห็นของเธอมันก็มีความคล้อยคล้อยแล้วมันปิดแผลเราเนาะ
อืม ใช่ใช่ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าเราจากที่แบบไม่มีหน้าอกนะหรอปะ
อืม
แล้วพอมาแก้แบบเกินความคาดฝันมากที่มันจะย้อยลงมาได้อะ
ใช่มันแปลกตรงเนี้ยแปลกมากแล้วทุกคนล่ะคะอยากแก้หน้าอกกันหรือเปล่า
ใช่ไหม นี่แนะนำมากสำหรับไม่ว่าจะ LGBTQ หรือผู้หญิงแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มาที่นี่เลยเพราะว่ามันตอบโจทย์มาก
ใช
จริงๆอ่ะเราสองคนแทบจะมีปัญหาเหมือนกันเนาะคือหน้าอกกว้าง
่ ห่างอกไก่
อกไก่ตอนนี้มั่นใจมาก
มั่นใจ
อยากจะใส่เสื้อในเดิน
เอ้ย
นมชิดเวอร์
ไม่ได้ แล้วก็ขอฝากไปด้วยค่ะ The SiB Plastic Surgery ค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะ The SiB Plastic Surgery ค่ะติดตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ